นี้เราจะมาทำการสั่งซื้อสินค้าในขณะที่ร้านค้าไลฟ์สดนะคะ ถ้าเราสนใจสินค้าที่ปักหมุดเราก็สามารถที่ปักจิ้มที่ปักหมุดได้เลยนะคะที่ฮอตเลิศได้เลยเมื่อเราสนใจแล้ว ถ้าเราอยากจะซื้อ หลายชิ้นให้เรากดนะคะ เพิ่มลงรถเข็นนะคะแต่ถ้าเราอยากซื้อชิ้นเดียวนะคะเราก็เลือกซื้อตอนนี้นะคะกดเข้าไปค่ะเลือกซื้อตอนนี้ อ่าใครที่เคยซื้อแล้วก็จะมีก็จะมีประวัติที่อยู่นะคะใครที่ยังไม่เคยซื้อเราก็ต้องเพิ่มที่อยู่นะคะ อ่า อย่างของครูฟ้ามี ประวัติการสั่งซื้อแล้วก็จะมีที่อยู่นะคะ ดังนั้นเราก็สามารถอลองมาดูส่วนลดจาก TikTok มีหรือเปล่าคะ ไม่มีนะคะไม่มีส่วนลดจาก TikTok นะคะวันนี้วันที่ครูฟ้าสั่ง เราสามารถ ซี โอ ดี ได้นะคะเก็บปลายทางถ้าเราสะดวกเก็บปลายทางเราก็จิ้ม วงกลมด้านหลังนะคะเก็บปลายทางหรือถ้าเราอยากจะโอนผ่านธนาคารนะคะ เราก็เพราะบางร้านอาจจะไม่มีเก็บปลายทางนะคะเราก็กดที่ ธนาคาร ของเรามีธนาคารไหนให้เรา กดไปที่ธนาคารนั้นเลยนะคะ แล้วก็กดที่ทำการสั่งซื้อเขาก็จะทำการให้เรามาหน้า แอปธนาคารนะคะเราก็ทำตามระบบได้เลยค่ะ ตรวจสอบข้อมูลนะคะตรงตรวจสอบข้อมูลตรงแล้วเราก็ กดตรวจสอบข้อมูลได้เลยค่ะ เราก็กดเราก็กดยืนยัน ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะกลับมาที่ TikTok เหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูนะคะว่าเราสั่งซื้อ สำเร็จหรือไม่นะคะให้มาดูที่หน้าโปรไฟล์ของเราการสั่งซื้อของฉันนะคะกดเข้าไปค่ะ การสั่งซื้อของฉันนะคะแล้วเราก็มาที่สั่งซื้อแล้วนะคะกดเข้าไปดูเลยค่ะ นี่นะคะก็ จะ เป็นประวัติการสั่งซื้อของเรานะคะ มีที่อยู่เรา ถูกต้องไหมนะคะถูกต้องนะ รวมสินค้าปึ๊บๆนะคะเลขใบสั่งซื้ออย่างนี้ก็คือเราสั่งซื้อสำเร็จนะคะ รอรับสินค้าได้เลยค่ะครูฟ้าแม่มดออนไลน์ค่ะ